ไม่ตอบด้วยทุกคน
เอ้ยเอ้ยเหมือนจะหันหน้ามาเดี๋ยวเดี๋ยว
มัน มันมันมองมาทุกคน
ลองถามดูมาทำอะไรที่นี่
คุณครับ
บอก มันใช่คนหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่แจ็ค
ลองถามดู ตะโกนเรียกไปดู
คุณครับมาทำอะไรครับ ผมไม่มีเสียงตอบเลยนะ
ไม่พูด แล้วก็ลมเนี่ยพัดมาตลอดนะครับ ถ้าทุกคน
ไอ้
ฮะ
โอ้ยทวนเห็นไหมครับมัน คอมันแดงอะ มันมี
มันเหมือนมีไฟอะไรบางอย่างนะ
ใช่
อยู่ที่คอนะครับ ก้มๆเงยๆหาอะไรบางอย่างนะทุกคนนะ
เหมือนมันต้องเหมือนอยากจะห้าอะไร มันลุกมันจะลุกขึ้นเหรอแจ็ค
มันจะลุกขึ้นเดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คนะครับจากช่องเล่นกับผีนะครับนะ วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ความหลอนของห้างนี้นะครับทุกคนนะ นี่นะตอนนี้คือผมอยู่บนห้างนะครับนะ แล้วก็มากับเพื่อนโบ้ของผมนะครับนะ นี่ครับ
สวัสดีครับผมโบ้นะครับ
นะทุกคนก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนโบ้ของผมด้วยนะครับนะจากช่อง เค แอนด์ เค นะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ แล้วก็ให้โบมาคอมเมนต์นะครับถ้าหาชื่อช่องไม่เจอนะ นะในค่ำคืนนี้ไม่รู้นะครับว่าเราสองคนเนี่ย จะได้เจอกับ สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นหรือเปล่านะทุกคน พวกเสือสมิงอะไรพวกนี้นะครับนะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือน อุ่นๆหนาวๆยังไงไม่รู้นะตั้งแต่ที่ อยู่บนห้างนี้นะครับนะ ตอนนี้คือลมพัดมาแบบตลอดเลยนะ ทุกคน ได้ยินเสียงลมไหมครับ มันแปลกมากเลยนะ ก็ไม่มีฝนนะมีแต่ลมนะครับ นี่เลยผมก็ได้ผูกเปไว้ตรงนี้นะครับ นะเดี๋ยวคืนนี้เราจะมานอนดูกันนะครับว่า เราจะได้พบกับสิ่งลี้ลับหรือเปล่านะทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะส่องไปบริเวณรอบๆนะครับ นี่เลยครับทุกคน บริเวณรอบๆนะครับ เฮ้ยโบเสียงอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ ทุกคนดูลมแรงมากเลยนะครับ ทุกคนดูนะ กิ่งไม้ใบไม้พวกนี้นะครับ ลมแรงอากาศเย็นครับ แต่ผมรู้สึกเหมือนผมจะ ตัวร้อนๆเหมือนจะไม่สบายนะครับ
ที่นี่
บรรยากาศที่นี่ได้มากเลยครับโบ นะ บรรยากาศที่นี่ได้มากทุกคน
ผมรู้สึกว่าตั้งแต่มาลมพัดตลอดเลยนะครับ
รู้สึกว่าใช่ตั้งแต่ที่เราอยู่บนห้างนี้ ระหว่างที่มืดนะครับทุกคน ลมก็พัดตลอดเวลาเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ นะ อ๋อในค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเราสองคนเนี่ยจะได้เจอดีหรือเปล่านะครับ นะ
ดูรอบๆบรรยากาศรอบๆน่ากลัวมากเลยครับทุกคน
มัน ชวนขนลุกยังไงไม่รู้เวลาลมพัดมา
เหมือน
ทุกทีที่ลมพัดมาทำให้ผมเนี่ย นึกถึงอะไรบางอย่างนะทุกคนเหมือนเป็นสิ่งลี้ลับ เสียงอะไรเสียงอะไรวะพวก
เสียงอะไร
เดี๋ยว
เสียงข้างล่างเหรอพี่แจ๊ค
มันมีเสียงเหมือนกิ่งไม้ตก ไม่ต้องตกใจครับอาจจะเป็นกิ่งไม้พวกนี้ตกก็ได้นะ ไม่ต้องตกใจ
โอ้โหคืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย
ไม่รู้ถ้าลมพัดอย่างนี้ตลอดก็คงจะหนาวนะ แต่ผมรู้สึก
โอ้ยลมดูดูทุกคน
มันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน
ทุกคน
เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่
ลมพัดตลอดเลย
นะ ใช่ต้นไม้โยกไปหมดเลยนะครับ
แจ็ค
ไม่ครับผม
ที่เรามาที่นี่ที่เขาบอกว่าเย็นนี่โห รู้สึกเย็นจริงๆนะ
ไม่รู้ครับนะตั้งแต่มืดลงมาเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับทุกคนแต่รู้สึกเหมือนที่ผมเปิดกล้องมาเนี่ย ตั้งแต่ที่ผมเปิดกล้องมานะครับนะ ลมก็โชกแรงตลอดเลยนะครับ
โอ้ยแจ้งหนาว
ขนลุกมากเลยนะ ชวนผมขนลุกมากเลย ระวังปิวนะโบ
ลมแรงมากเลยทุกคน
กลัว กลัวอย่างเดียวแหละ กลัวต้นไม้มันโค่น
ได้ ต้นไม้ดู แห้งเยอะเลย
นั่นนั่นนั่นแรงมาก
จะได้ยินเสียงอะไรไหมข้างล่างอ่ะ
ฮะ
ได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงอะไร
ไม่รู้เหมือน เห็นไหม แถวข้างล่างนู่นอ่ะ
เอาไงอ่ะ
เหมือนคน ที่คนตีอะไรอ่ะแบบ
เฮ้ยเฮ้ยโบเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนมีอะไรบางอย่างแวบหน้ากล้องไป มันเหมือนมีคนเดิน เหมือนเป็นคล้ายๆกับ อ่าดวงวิญญาณนะครับทุกคนมันแวบไปผมเห็นทันเมื่อกี้
ที่ท่าน้ำเหรอพี่แจ็ค
นั่นแถวแถวต้นไม้ใหญ่นะสองต้นนั้นนะ ที่อยู่คู่กันนะ
โอ้พี่แจ็ค เราเราลองไปดูไหม
ฮะ
ลองไปดูไหม
จะลงไปดู
ใช่
มันจะดีเหรอ
ผมว่าต้องลองไปดูละ บรรยากาศอย่างนี้
อ๋อ พิสูจน์ให้ทุกคนรู้ๆไปเลยครับว่ามันคืออะไรกันแน่ นะไอ้ที่ผมเห็นแวบไปเมื่อกี้เนี่ย จะลงไปเลยใช่ไหม
ลงไปเลย
โอเคทุกคน
จะให้ผมลงไปคนเดียวหรือพี่แจ็คจะลงไปกับผม เดี๋ยวเราเราลงไปด้วยกันเลยทยัน
ก็ ครับผมเดี๋ยว
มาด้วยกันไม่ทิ้งกัน
ใช่มาเดียวกันถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะได้ช่วยกันได้ครับทุกคน
นะ
นะ
งั้นทุกคนผมจะลงไปก่อนนะ
โอเค ลงไปเลยครับ นะเดี๋ยวผมตามหลังไป นะให้ทุกคนเนี่ยรู้ชัดๆไปเลยครับนะครับว่า คืออะไรกันแน่นะไอ้ที่ผมเห็นแวบไปเมื่อกี้นะครับ
นี้ นี่ต้องขออภัยครับมัน
อาจจะเป็นดวงวิญญาณก็ได้ทุกคน
มันอาจจะยากหน่อยทุกคน ลงกันลงมา
หรือว่าอาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้ครับนะ ดูให้มันชัดๆไปเลยครับว่าคืออะไรกันแน่ครับ
ดูครับ แจ็คระวังนะ
ครับผม มันตรงนู้นเลยโบ แถวๆนั้นเลย
เมื่อกี้มีเสียงมาจากแถวนี้ป่ะ
ตรงนั้นเลยผมเห็นชัดเลยแวบไป มันเหมือนคล้ายๆเงาอะครับมันแวบไป
ทุกคน
ฮะอะไร
เห็นเห็นเห็นไหมครับ
อะไรอะไรโบ
มีอะไรอยู่
ฮะ
พี่แจ็คเห็นไหม
ไหน ไหนทำไมผมไม่เห็นล่ะ
นู่นไหนเห็นไหม
ไหน
เห็นไหมเนี่ยที่เนี่ยเนี่ย
หืม
กำลังตัดอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ย ใครวะโบ
เห็นเห็นไหม
โบ
ไม่รู้ไงนั่งโอ้โห
ไอ้ที่ผมเห็นแวบเมื่อกี้แน่เลย
ใช่
ทุกคน ไอ้ที่ผมเห็นแวบเมื่อกี้แน่แน่เลย
ใช่เราเราน่า
มันดำเมี่ยมเลยอะ
เห็นไหมนะครับทุกคน
เหมือนกำลังตัดไม้หรือว่าทำอะไรบางอย่างตรงนั้น เอาไงโบ
โดนฮะ
มันคนหรือเปล่าวะเหมือนคนมากๆเลย
มืด มืด
ลองสื่อสารไปดู
ผมว่า คุณครับ ไม่ตอบไม่ตอบด้วยทุกคน
เอ้ยเออเหมือนจะหันหน้ามาเดี๋ยวเดี๋ยว
มัน มันมันมองมาทุกคน
ลองถามดูมาทำอะไรที่นี่
คุณครับ
บอก มันใช่คนหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่แจ็ค
ลองถามดู ตะโกนเรียกไปดู
คุณครับมาทำอะไรครับ
ไม่พูด
ผมไม่มีเสียงตอบเลยนะทุกคน
ไม่พูดไม่จาเลยครับทุกคนนะ ไม่รู้นะครับว่าคืออะไรกันแน่
พี่แจ็คละ
นะ
โอ้โหมันมันมันถือมันถือมีดด้วยพี่แจ็ค
มันมีมีดด้วยนั่นแหละอันตรายนะครับนะ นั่นแหละ เหมือนกำลังตัดฟืนหรือทำอะไรบางอย่างตรงนั้น
นี่มัน ที่ ที่ผู้ใหญ่ทางบ้านบอกว่า จะเป็นคนนี้ไหมที่เห็นบ่อยอ่ะ เราก็ไม่
ไม่รู้ครับนะ
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไอ้ที่ หลายๆคนเนี่ยพูดกันเนี่ยอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะที่เขาเจอกันเนี่ย ที่คนเดินป่าหลายๆคนเจอนะครับ นะลองค่อยๆอ้อมไปดูทางนู้นบ่
ลงมาทางนี้นะ
ได้ไหมเดินได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจ้องไว้จ้องไว้เดี๋ยวมันหาย จ้องไว้
ดูโอ้
เฮ้ย
คนเห็นไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นไหม
ลองถามดูมาตัดฟืนบ้านเขาอยู่ไหน เหมือนกำลังถือฟืนทุกคน
เฮ้ย คนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวก กำลังเดินขึ้นมาทางนี้
มันจะเดินขึ้นมาทางนี้หรอ
มันก็เดินขึ้นมาทางนี้เดี๋ยวถอยก่อนโบถอยถอยถอยครับ เดี๋ยว
โอ้มันมันมันไม่เดินมาฝั่งนี้เนี่ย
มันไปไหน
เห็นไหม
ฮะอะไร
หายไปแล้วพี่แจ๊ค เห็นไหม
มันหายไปทางไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เดินเดินไปดูดิ
มันหายไปแล้วอ่ะ
เดินไปดูเลยครับ
ผมก็ ไม่กล้าไม่กล้าเหมือนกันนะเพราะถือมีดอยู่นะครับ
มีมีดอยู่ที่มือนะครับทุกคนนะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะเป็นอันตรายกับเรานะ
พี่แจ็คหายไปเลยเมื่อกี้หายจากหลังต้นไม้ต้นนี้เลย
ฮะ
หายจากหลังต้นไม้ต้นนี้เลย
หายไปในต้นไม้ต้นนี้
ใช่
สิงอยู่ในต้นไม้เปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจนะ
เฮ้ย ทุกคนครับ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะพ่อ คน
<coughs> นะ
เมื่อกี้มันฟันอะไรตรงนี้นะครับ พี่แจ็คระวังนะ
เดี๋ยว หายไปบริเวณนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคนหายไปบริเวณนี้ครับ
เมื่อกี้มันอยู่แถวๆนี้
เมื่อกี้อยู่แถวๆนี้ครับ
แล้วมันก็เดินไปแถวๆนี้ แล้วมันก็หายไปเลย นี่ก็อันนี้จะบอกแค่นี้ว่ามันมีได้ป่านะครับ
ใช่
โอ้ขนาด
แต่ลมพัดมาเย็นสบายมากๆเลยทุกคน
ขนาดคนนี้ยังเดิน
แต่ตัวผมเนี่ยรู้สึกเหมือนจะ ร้อน
ขนาดผม ขนาด
มันสิงในต้นไม้เปล่าวะพ่อ
ขนาดคนยังเดินยากนะครับ
เฮ้ย
แต่มันให้ไปจากหลังต้นไม้ต้นนี้นะครับทุกคน
อาจจะสิงอยู่ในต้นไม้ก็ได้นะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ เอาไงต่อ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยว มันเสียงวีดครับทุกคนนะ เสียงเหมือน ไม่อยากพูดเลยครับทุกคนนะ เหมือนเปรตนะครับร้อง ร้องโหยหวนครับ วีดเข้าหูผมเลยนะไม่รู้ว่า ทุกคนเนี่ยได้ยินเหมือนผมหรือเปล่า
แล้วเรา เราต้องกลับไป ทางเดิมพี่แจ๊ค
ฮะ
เราต้องกลับไปทางเดิม โอ้ยลมลมด้วยเนี่ย
ลมแรงมากๆทุกคนนะ แปลกใจตรงลมพัดมาตลอดนี่ ไม่ใช่ลมฝนนะถ้าเป็นลมฝนเนี่ยฝนต้องมาแล้วนะครับ นะ แต่นี่ลมพัดอยู่นานแล้วนะครับ
บรรยากาศ
เอาไงต่อพวก เฮ้ย
เรื่องอะไรพี่แจ๊ค
มันได้ยินไหม
ผมก็ได้ยินนะแต่ก็ได้ยินไม่ชัด เฮ้ย ปลาอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย อาจจะเป็นกิ่งไม้แห้งร่วงลงมาจากต้นไม้ก็ได้
โอ้
ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยว
พี่แจ๊คผมขอพักก่อน
พักก่อนเป็นไร
โอ้ รู้สึกแบบมันเหนื่อยยังไงไม่รู้โอ้
มันเหนื่อยๆร่างกายไม่สู้ดี
โหอากาศ
เดี๋ยว
ไม่ใช่มันมันอยู่บนห้างไม่ใช่
ฮะฮะ
มันอยู่บนห้าง
มันอยู่บนห้าง
ไม่ใช่
มันขึ้นไปได้ไง
มันอยู่บนห้าง เห็นไหม
เฮ้ย คนโบราณโบราณบอกว่า ถ้าเป็นเสือสมิงครับทุกคนนะถ้าเราไม่ได้เรียก ขึ้นห้างนะเราไม่อนุญาตนะครับจะขึ้นไม่ได้นะ
ไม่มันอยู่บนห้างอ่ะ เห็นไหมว่อน
เจอครับเจอ
ดูตรง เฮ้ย
ทำอะไรอยู่บนห้างเฮ้ยโบโบเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แป๊บนึงผมขอเอาของออกมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ต้องเอามีดออกมาก่อนเดี๋ยวอันตรายมากๆ ตัวดำเมี่ยมเลยทุกคนน่ากลัวมากครับ
ไม่ใช่คอคอมันแดงด้วย
เฮ้ยมันมีคอแดงด้วย
เห็นไหม
เจอครับเจอ
มึงยากเลย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว
มึงอยู่ที่เดิมเลย
มันขึ้นไปได้ไงวะ
จะเห็นไหม
หรือว่าเราลงมาเนี่ย
เมื่อกี้
ถ้าเป็นความเชื่อคนพลานสมัยก่อนนะครับทุกคนนะ ถ้าเราไม่อนุญาตให้ เสือสมิงเนี่ยขึ้นห้างเนี่ยเสือขึ้นไม่ได้นะแต่ถ้าเราเรียกเขาขึ้นมาข้างบนเนี่ยเขาขึ้นได้นะ
แต่เราไม่ได้เรียกนะครับเมื่อกี้
นะ ที่คอเนี่ยเหมือนมีไฟวิบวับอยู่ทุกคน
เฮ้ยมันมันมันอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
ฟืนครับ ไม่รู้ว่าเก็บฟืนไปทำอะไรนะ เฮ้ย เปิดขึ้นห้างได้ไงวะมันคนหรือเปล่าวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลองเรียกถามดู
เฮ้ย มีคนหรือเปล่า
มาทำอะไรที่นี่ครับ
ไม่ตอบ มึงอย่าลงมาด้วยมึงอยู่ตรงนั้นแหละ แจ็ค
ฮะ
ผมว่าเราต้องถอยแล้วและเบรกที่แจ็คล่ะ
อยู่ข้างบนครับเปอยู่ข้างบนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
มันโยนอะไรมาวะ เดี๋ยว
แจ็คเบรกโอ้โหอย่างเงี้ยต้องทิ้งหมด
น่าจะต้องมาเอาพรุ่งนี้
เจ๊เราว่าเราบักกลับดีกว่า
ฮะ
กลับไหม หรือโหคอมันแดงอ่ะพี่แจ๊ค
ใช่ทุกคนที่คอเนี่ยเหมือนมีไฟอะไรอยู่บางอย่างนะ
โอ้ยผมเนี่ย
วิบวับนะครับนะ
ผมเริ่มไม่ไหวแล้วเจออย่างงี้
น่ากลัวมากๆผมบอกเลยนะ แล้วก็ลมเนี่ยพัดมาตลอดนะครับ
ดู
ถ้าทุกคนเจอแบบผมเนี่ย
เหมือนหันซ้ายหันขวาทุกคน
มันหาอะไรกินหรือเปล่าพวก
ไม่รู้กัน
ลองถามดูว่าหิวข้าวไหม
หิวข้าวไหม
เดี๋ยวเอาข้าวมาให้ เดี๋ยวมาวันหลังเดี๋ยวเอาข้าวมาให้ครับ
หิวข้าวไหม
ฮะ
โอ้ยทวนเห็นไหมครับมัน คอมันแดงอ่ะ มันมี
มันเหมือนมีไฟอะไรบางอย่างนะ
ใช่
อยู่ที่คอนะครับ ก้มๆเงยๆหาอะไรบางอย่างนะทุกคนนะ
เหมือนมันต้องเหมือนอยากจะห้าอะไร มันลุกมันจะลุกขึ้นเหรอแจ๊ค
มันจะลุกขึ้นเดี๋ยว มันจะลุกขึ้น ลองเดินเข้าไปใกล้อีกนิดโบ ถือมีดไว้ด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ห้างมึงเปล่า
เฮ้ยโบ เมื่อกี้ได้หลุดปากพูดให้ใครขึ้นมาไหม
ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เหมือนผมพูดอะไรบ้าง
ถ้าเราหลุดปากไปเนี่ย พวกเสือสมิงสามารถขึ้นได้นะ
โอ้คอมันแดง เห็นไหมทุกคน ผม ถ้าฝั่งนี้มันมันจะเห็นแบบอันนี้นะทุกคนเห็นไหมทุกคนคอมันแดงอ่ะ
ใช่
แบบ ให้ให้แดงไงมันให้ให้นะ
มันเหมือนมีไฟ ออกมาจากคอครับทุกคนนะ แล้วจ้องมองผมกับเพื่อนโบ้เดี๋ยวมันมีมีดด้วย
มัน เฮ้ย เฮ้ย มันมีมีดด้วยนะทุกคน
มันเอามีดฟัน
มันจะเข้ามานะเว้ย
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ยเอาไงต่อดี นะ
ฮะ
เอาไงต่อดี
เราไม่กล้าขึ้นไปแน่นอน เจอแบบนี้เราไม่กล้าขึ้นไปแน่นอน
อย่างนี้ อย่างนี้พี่แจ็คต้องทิ้งต้องทิ้งเป๋พี่แจ็คนะ
ใช่ต้องทิ้ง
เฮ้ย
มันดุว่ะ มันดุครับ
เหมือนมันเริ่มโมโหแล้วทุกคนเราไปยุ่งกับ ห้างของมันเปล่า
ไม่เลย
เฮ้ย มีปลาอะไร
หรือว่าเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้ว เราแค่อาจจะไม่รู้
ใช่ ผมจับท้องเงินหิวอ่ะพี่แจ๊ค
จับท้องตัวเองเหมือนหิว ทุกคนครับนะ จับท้องตัวเองครับเหมือนหิว หิวอะไรอะหิวของ
หิวเหรอ
หิวของสดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน กินไก่ไหม
อ่ะกินไก่ไหม ถ้าตอบว่ากินนะ
ไม่รู้
ยุ่งเลยนะ
พูดก็ไม่พูดเราพูดด้วยก็ไม่พูด
ใช่ครับทุกคนนะคุยด้วยก็ไม่คุยด้วยนะครับ
แต่เราก็เราถือมีดมันก็ไม่กล้าลงมานะทุกคน เหมือนมันก็ เราก็ไม่รู้เหมือนว่ากลัวหรือไม่กลัวแต่มันก็ไม่กล้าลงมานะครับทุกคน
ใช่ มันคืออะไรกันแน่ทุกคนแต่ลักษณะเนี้ยเหมือนคนทุกอย่างแต่ผมแปลกใจมาก ที่คอเนี่ยเหมือนมี อ่าไฟอะไรบางอย่างครับ นะ มันคืออะไรกันแน่ครับนะ ผมไม่เคยเจออะไรประหลาดแบบนี้เลยนะครับ
เห็นไหมครับทุกคน ผมกล้าเข้าใกล้ได้แค่นี้นะครับ
นี่ทุกคน อ๋อกล้องผมเนี่ยมันจะแตกนะผมซูมใกล้ๆแล้วมันจะแตกนะครับ
ใกล้ ใกล้กว่านี้ผมก็ไม่กล้านะครับ
ซูมไม่ได้เลยนะกล้องผมเนี่ย
เพื่อโยนอะไรลงไหม
โทรศัพท์อ่า
เป็นของ
ธรรมดานะครับนะ
มันจะลงมาเปล่า มันจะลงมาด้วย เอางี้ต่อดิพี่แจ๊ค
นั่งนิ่งเลยอะโบ เดี๋ยว นั่งนิ่งเลยอะ
ผมว่าไว้งั้นเลยพี่แจ๊ค
เอาไงดีครับทุกคน เดี๋ยว
ได้
ขึ้นไปก็ไม่ได้แน่แหละเราขึ้นไปไปข้างบนไม่ได้แล้ว
มันตัวดำ
ตอนนี้คือผมกับโบเนี่ย จะขึ้นไปนอนข้างบนไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
มันจะลงมาเปล่าวะโบเดี๋ยว
เฮ้ย
จะลงมาเปล่า
ไม่รู้มันมัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันจะกระโดดลงมาเหรอ
เออ จะลงมาครับทุกคนนะ
แจ็ค
จะลงมาครับ
นู่นจะลงมาเนี่ย จริง
ตัวมันดำมากเลยนะ
อย่าลงมานะเว้ย
ลักษณะเหมือน
มันลงมาก็เหมือนเหมือนมันลงมาไม่เป็นอ่ะพี่แจ๊ค
เหมือนลงไม่ได้
แต่ขึ้นขึ้นไปได้ยังไงผมว่าแปลกใจนะครับ
โดดขึ้นไปหรือเปล่า
แต่มันลงมาไม่เป็นอ่ะ
อาจจะ เป็นเสือสมิงนะทุกคนนะโดดขึ้นไปนะครับ
เดี๋ยวมันก็โดดลงมาอีกหรอก
ฮะ ถอยดีกว่าโบไปไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยแล้วดูข้างหลังด้วย อาจจะแวบมานะ
ต้องถอยเหรอ
ถอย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  ถอยแล้วดูข้างหลังด้วย ถอยถอยไปด้วยดูข้างหลังไปด้วยให้มันสุดตาก่อน
ระวังตัวนะ
ระวังด้วย
มันมืดมันมืดพี่แจ๊ค
ใช่ ต้องระวังครับ
เดี๋ยวผมขอ
งั้นทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมจะนั่งยังอยู่ตรงบนห้างนะครับ
เห็นไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู
กล้องผมเนี่ยมัน
ขอวางมีดก่อนครับ
ไม่ค่อยเห็นนะ
งั้นมันเราเราเราก็เริ่มมาไกลนะครับ
เพราะว่ามันซูมแล้ว ลอง
พี่แจ๊คถอยมาดีกว่า
ฮะ ฮะ ถอยดีกว่าทุกคนถอยถอยถอยโบถอยดีกว่า ถอยทุกคน อยู่ไม่ได้ครับนะเจอแบบนี้ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมกับโบเนี่ยต้องขอตัวกลับก่อนนะแต่พรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมต้องมาดูของผมนะ ผมต้องกลับมาที่นี่อีกแน่นอนนะครับนะสงสัยต้องเอาพวกหมอผีมาปราบแล้วนะโบ
ผมก็ว่าอย่างนี้แหละ
นะอาจจะเป็นคนหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นนะครับนะ แต่คุยด้วยแล้วไม่คุยกับเรา
ใช่ครับทุกคน
เสียงมันมาแล้วโบไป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 
เฮ้ยไปดีกว่าพี่แจ็ค ทุกคน ขอตัวลาไปก่อนนะครับ